สบายดีสุผู้สุคนยามแลง คือเก่าเวลาเก่าพี่น้อง แดดร่มลมตกม่วนม่วนค่ะบ้านนอกบ้านนา งัวก็มาชึ่งเบิ่งคน คนก็ชึ่งเบิ่งงัว ไปเข้าคอก เข้าคอกเข้าแลงเด้อพี่น้องงัวก็ได้ยามค่ำมาแลงมา งัวก็หา ค่ำก็เตรียมเข้าคอก คนก็เตรียมเข้าเรือนเนาะพี่น้อง เข้าบ้านเข้าเรือน คือมาเบิ่งแท้ อันนี้แฮ่งเบิ่งคัก อะมอ เป็ดก็เล่นน้ำ งัวก็อยู่โคก เป็ดก็อยู่น้ำ ต่างไผต่างมันเนาะพี่น้อง ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาพี่น้องม่วนยามแลงมาก็แดดร่มลมตก บรรยากาศยามแลงก็เย็นเย็นว่าใดว่าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เย็นเพราะว่าสิอ่า เพิ่นเว้าว่าสิร้อนก็ยังบ่ร้อนอยู่ ยังมีอาการหนาวอยู่เนาะพี่น้อง ก็บ่แรงปานใด ก็สิว่าสิลดลดลงจักหน่อยบ่หรือจั่งใดก็บ่รู้ แต่กี้แต่ก่อนก็เห็นกอไผ่ก็คิดพ้อเนาะพี่น้อง คิดพ้อว่าเคยหาเห็ด หา หาหน่อไม้ หาหน่อไม้กินแกงกินใส่แลงใส่งายพี่น้อง ก็แซ่บพี่น้องหน่อไม้โจด อันนี้หน่อไม้โจดเด้อพี่น้องค่ะ เกิดเองเกิดตามโคกตามป่าตามดง อุ๊ย ไก่สะบะเตี้ยแท้พี่น้องนะ พู้ ใบ อ่า ใบกุงใบฮังเริ่มหล่นแล้วพี่น้องก็บ่งบอกว่าสัญลักษณ์ว่าฮอดยามจักจั่นร้องเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้แต่ก่อนก็เคยติดจักจั่นแถวง่ากุงพี่น้อง มันพันหลายช่วงแต่ก่อนว่าซั้นซะ หลายมันอยู่นำกะมัน อยู่นำโอบอยู่นำลำนะพี่น้อง ลำกกกุงน่ะ ลำต้นไม้น่ะโอบอยู่ บัดนี้เพิ่นก็เหี่ยวลงมาทางตารางน่ะ มันว่ามันเหี่ยวเนาะพี่น้อง ใบตองแห้งก็เปียกเบิดมันเหี่ยวแถวตารางน่ะ ก็คือว่าต้นนั้นหลายกว่าหมู่จักจั่นเนาะพี่น้อง ต้นขามป้อม ยังอยู่พี่น้องหมากเพิ่นก็บ่หลาย เบิ่งแม่ เบิ่งแม่มดแดงก่อน ฮะ บ่มีไข่ซะ เฮาปวดหัวเวียนหัวนะพี่น้องดมมันแดงในช่วงวะนะพี่น้องนะคะ เพิ่งสิดมก่อน นาตาลีพ่อจากห่อขึ้นรถไปเวลานั่งรถนะเมารถนะพี่น้อง <coughs> อ้าเท่าจามละ <coughs> มันแย่หูดัง สุมานางชู มาไล่งัวเขาคอกลูกหลาน ตะเวนก็ค่อยค่ำลงแรงนะพี่น้องเด็ด แดดร่มลมตกแล้ว อันนี้คือเป็นบรรยากาศยามแลงพี่น้องบรรยากาศยามแลงค่ะ ต้นหมากแดงจ้าพี่น้อง กินแซ่บได้หมากมันพี่น้อง ลักษณะหมากมันก็เป็นนั่นคือ จะได้บ่คือหมากคันทินเนี่ยแต่ว่าคนละแบบนะพี่น้องเนาะแต่มันก็แซ่บกว่ากัน นี่ได้หมากแดงแต่เพิ่นชุกแล้วเพิ่นแตกคนละที่แตกคนละทาง มันก็บ่คือหมากคันทินดอกพี่น้องแต่ว่าในในคือกัน ลักษณะนั้นหมากคนละแบบ วันนี้พาเลาะป่าเลาะห้วยเลาะห้องเลาะดงจักเล็กจักหน่อยพี่น้องค่ำๆยามแลงชมบรรยากาศยามค่ำยามแลงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แต่ก่อนตรงนี้นาตาลีเคยมาหาหน่อไม้ หน่อไม้โจดนะคะ สองสามกอก็พอแกงนะพี่น้อง มาพะเลน้ำคุณพี่น้อง ป๊าดมาอย่างนั้นนะ มาอย่างสู อิปโดบักโตโน่มาอย่าง ฮะ อย่าว่าหลักกินไก่พวกนี้แม่นบ่ ลงลงอาบน้ำลงไหม ลง เชือกจนขาดเลนมาบ่ บรรยากาศเนี่ยบรรยากาศว่ะบรรยากาศยามแลงกลางทุ่งกลางป่าพี่น้อง ก็รู้สึกว่า เย็นสบายสบายชาวนาพี่น้อง ยามแลง อากาศ เย็นบรรยากาศเปลี่ยนแปลง เย็นเย็นบาดใดบาดหนึ่งเนาะพี่น้อง มาเลาะป่าเลาะดงเลาะห้วยเลาะส้มเลาะห้อง ว่างๆพี่น้องผู้เฮือนนั่งไก่ป่าดิ ตรงนู่นตรงเข้าไปในในฟังทางนู่นนะพี่น้อง จะเป็นป่าช้าทางนั้นนะจ้า อันนี้ก็จะเป็นสวนมันของญาติพี่น้องพี่น้องก็ใกล้ๆกันแถวนี้แหละ อันนี้คือดอกคอยพี่น้อง ดอกคอยก็คอย เพิ่นสิมักเกิดตามดินแห้งดินนั่นดินจั่งซี้พี่น้องดินแห้งดินโคลนดินดินสูงๆดินแบบว่าบ่บ่ค่อยถูกน้ำดินที่ว่าบ่ชุ่มเพิ่นก็มักไปแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะกกอันนี้นะ มักอยู่สูงๆ แสดงว่านางก็เบิ่งง่านางกว่าโมงมาลองตองแต่ง กกข่อยเขาเอาไปห้อยอั่น ห้อยแซม อ่าแซมผมแซมหยังพี่น้องเพิ่นแต่กี้แต่ก่อนน่ะนะ อัน อันจั่งเนาะ เพิ่นเก็บดอกไม้ไปถวายวัดมาเก็บเอาดอกข่อยแล้วพี่น้อง แต่กี้น่ะแห่อั่นแห่ไปเก็บดอกไม้แห่ จักไปจั่งใดล่ะวะอันเวลาเอาพระลงหั้นนะพี่น้องเอาพระลงแล้วเก็บดอกไม้ไปบูชาอัน ยามมื้อแลงหั้นนะ ทางบ้านนาตาลีเคยเฮ็ดได้ เข้ามาในกลางป่าไม้ก็หอมดอกไม้ดอกหญ้าหอมดอกไม้นะพี่น้องเนาะดอกดอกไม้อันนั้นคือดอกมะคารีนพี่น้องหอมห่วยๆ บ่งบอกว่า บ้านนอกบ้านนาอยู่ป่าอยู่ดงเนาะพี่น้องประมาณจั่งซั้น วิว บ้านนอกบ้านนา โอเค พี่น้อง เว้าผิดพลาดแล้วขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเว้าหูออกหูพังหูออกหูนะพี่น้องลางเทื่อก็หลงปากหลงเว้าหลงจาไป เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะถ้าว่า ถูกอกถูกใจพี่น้องกดไว้แหน่เด้อจักหน่อย